เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Yan ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Yan ของผมเองนะ เกมนี้ก็มารับบทเป็นทางด้าน Yan ป่านะครับทุกคน ก็มารับชมกันเลยนะว่าจะตึงขนาดไหนนะครับ โอเคก็ขอฟาร์มก่อนนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการฟาร์ม blue ก่อนนะสำหรับการเล่น Yan นะครับ เพราะว่าต้องได้ใช้ skill ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ยิ่งลด cooldown เยอะยิ่งดีนะครับสำหรับ Yan นะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ
No, this is not what I want.
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 1,400 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่มาติดตามกันหน้าที่นี้ด้วยนะ แล้วก็ฝากทุกคนกดติดตามเพจให้กันด้วยนะครับ ก็อาจจะมี stream นะครับในช่วงบ่ายวันอังคารนะครับทุกคน ก็จะมาแบบหาเวลามา stream ให้เพื่อนๆดูนะครับ
Art on Dream Mountain.
ขอคนละ 1 ติดตามเท่านั้นนะครับสำหรับเพจนะ กดถูกใจให้กันด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้ามีเสียงเคาะอะไรก็ขอไปด้วยนะครับ คือเขาก่อสร้างอยู่นะ
A painting is like a window into the painter's mind.
ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดักนะครับ คีร่าเขาปิดแล้วว่ะ เขาไม่ได้วิ่งมาทางนี้นะครับ ไม่รู้จะเติมเพื่อนทันหรือเปล่า โอ้โห เขาไปหมดแล้วว่ะ นี่ไงโดดขี่ออกมาก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นเราอาจจะตายได้นะ ตาต้าบินเข้าไป โฉบเข้าไปสวย เก็บหมดครับ นี่ไงตีไปหนึ่งที โยกออกนะครับ ถ้าไม่งั้นโดนดึงนะ เจอเป็นทางด้านล็อกซี่ด้วยนะครับ ก็เปิดมังกรฟรีๆไปเลยครับ ตรงนี้นะ
To see more.
นี่ไง ตีไป โอเคครับ สวยงามครับทุกคน
The ecstasy must have
รูนก็จะเอามาเป็นทางด้านแรมเพจด้วยนะครับ เกมนี้นะ ก็เป็นรูนความเสียหายคีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะสำหรับรูนนี้นะ ตีเป็นพันเลยนะครับ ช่วงต้นเกมนะ ในการฟาร์ม wave นะครับ โอเคครับ เอาละครับ ก็กลับมาฟาร์มกันต่อเลยนะ ก็วนๆ timing ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอไปรับเลนบนก่อนนะครับ เลนบนคือ creep เยอะมาก เราจะพลาดไม่ได้นะครับ
Painting is like a window into the painter's mind.
โอเคครับ เราก็มี Recovery Plus ด้วยนะ เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับ โอเค วนไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า Yan เนี่ยต้องขยันฟาร์มบ่อยๆนะครับ เป็นตัวต้นเกมนะ ช่วงต้นเกมเนี่ย โอ้ไม่ใช่สิ เป็นตัว late game นะครับ ต้นเกมก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เนื่องจาก skill แบบยังใช้รัวๆไม่ได้นะ
Impasto!
ต้องแบบยื้อไปถึงกลางเกมจนถึง late game เท่านั้นนะครับ ถึงจะเก่งนะสำหรับตัวนี้นะ เงื่อนไขมันก็มีแค่นั้นครับ เล่นให้ถึง late game นะครับ ก็ฟาร์มไหมครับ นี่ไง ตีไป 1,500 เห็นไหมทุกคน โคตรแรงนะ สำหรับ rune Rampage นะครับ นี่ไง สวยครับ ตีค่อนข้างที่จะแรงนะ 1,600 โคตรเวอร์ เขาเอา
No.
Dark Slayer นะ เก็บ stack วิ่งไปก่อน
No! This is not what I want.
ก่อนเข้า fight นะครับ พยายามเก็บ stack สีส้มไว้ตลอดนะครับ จะสามารถใช้ skill 2 ได้ 2 ทีนะครับ โดนจับ จุกจุกมาดิ ไม่ได้ครับ เขาไปละ คีร่าวะ ไม่กล้าเล่นเลย ผมก็กลัวโดนสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะเสีย timing ในการฟาร์มอีกนะ เดี๋ยวผมขอเรื่องมาทำ wave หาตังค์ดีกว่านะครับ
Now,
น่าจะเป็นประโยชน์
the others must be creating art on Dream Mountain.
มากกว่านะ โอเค ตีไป 1,700 ครับ วนกลับไปฟาร์มต่อนะครับ ไม่ต้องรีหรอกครับ มันสามารถเด้งเลือดได้อยู่แล้วนะ เมื่อใช้ stack ที่2นะครับ เห็นปะ มันจะเด้งเลือดนะครับ ถึงมันเด้งไม่เยอะมันก็เด้งนะครับ ทำให้เราแบบไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะ โอเค หวดไปครับ ฟาร์มค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ตัวนี้นะ ก็แอดซีนมา2ตัวนะครับ จังหวะนี้เลนล่าง มีประเด็นครับ ต้องรีบไปเติมนะเนี่ย ซาต้าเขาเติมไปแล้ว เดี๋ยวเราเอา buff แดงก่อนนะครับ ค่อยตามไปนะ
Now,
โอเค
the others must be creating art on Dream Mountain.
จังหวะนี้เปิด ulti มาหวดซีเนียลยังไง ถึกมากมั้ง ถึกเหรอ ถึกเหรอ โอ้ ซาต้าลาดว่ะ ไม่ได้เลยจังหวะนี้ ตีมังกรต่อแล้วกัน โอ้โห มังกรสะบัดครับ ตี ตี มาดิครับ สมัยเอาแล้วกัน
All of them.
โอ้ ถ้าสมัยพลาดเมื่อกี้โดนนะครับเนี่ย โดนลาดเลยนะ
Must have that illustrated.
เกือบแย่ โอเคครับ ไล่ต่อไม่รอแล้วนะ จังหวะนี้ บนน่าจะได้นะครับเนี่ย เปิดอันตีมา เอ้า เอเซนก้า โอ้โห นี่ไง ตี ตี เยอะ สวยยังได้อยู่ครับ นึกว่าจะโดนจับแล้วนะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราเอามังกรเล็กก่อน มีเงินเหมือนกัน โคตรแรงอ่ะ
To paint more,
2,000
to see more.
จะขึ้นของเป็นครึ่งๆนะครับ จะได้แบบฟาร์มเร็วๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นทางด้านทอยก็ได้นะครับ เกมนี้นะ เจอเป็นทางด้านคีล่านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นทอยมานะ ทอยก็ออกมาก็คุ้มนะครับ เพราะว่าได้ลด cooldown ด้วยนะ บวกกับ buff ฟ้าก็40พอดีนะครับ หรือจะขึ้นเป็นทางด้านดาบกันเวทก็ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ damage เพิ่มเติมนะครับ มาแย่ง creep ตัวเล็กฝั่งเขากันนะครับ นี่ไง นี่ใส่คาบ้านเลย มาดิ ทุบ หัวแตกพร้อมป้อมไปดิครับ 2 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้คิวมา 2 ตัวแล้ว rank คอนเนี่ยค่อนข้างที่จะคิวกันยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีแต่อดีต supreme ที่ตก rank กันมาอยู่ใน rank นี้นะครับ มากองกันใน rank นี้นะ ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ ก็มาพาชมตึงๆเลยนะ เก็บ rank แบบไปด้วยกันนะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงก่อสร้างอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับทุกคน
A painting is like a window
โคตรร้อนอ่ะ ถ้ามีห้องแอร์ก็ดีเลย
into the painter's mind.
น่าจะได้ทำคลิปทั้งวันนะครับ โอ้โห คีบดันมา เปิด ulti จังหวะนี้ กระแทกไปหนึ่งที จูออก ถ้าไม่งั้นโดนจับครับ ปล่อยเลยนะมีหน้า ไม่ไหว ปล่อยมีหน้านะครับ เรากลับไปฟาร์มต่อนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มันแบบเยอะเกินนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆนะ
To paint more is to see more.
โอเคครับ ตีไป หวดไปครับ โอเค สแต็กสีฟ้า เรายังไปต่อได้นะ เดี๋ยวมาแท็กให้หมดเลย นี่ไง เลนกลาง เลนกลางเขาจะอ้อเอาเลนกลางแล้วนะครับ เขาน่าจะขึ้นมาแก๊งเรานะจังหวะนี้นะ
A painting is like a window
เราต้องทำอะไรสัก อย่างแล้ว
into the painter's mind.
เดี๋ยวบิวเป็นทางด้านโอมิอาร์มเลยนะครับ จะได้มี damage ปิดสกอร์นิดนึงนะ เพราะว่าก็ได้เป็นทางด้าน item กันเวทกลางมาแล้วนะครับ นี่ไง มาดิ เปิด ulti จ้ะ จุก เดี๋ยว ล็อกซี่ ล็อกซี่ โอ้ โอ้โน โอ้โห ทุบ โอ้ย ทุบไม่ออก โอ้โห ตายครับ เอาละครับ ก็มาเดินเกมกันต่อนะ กลับมาฟาร์มต่อครับ จะได้มีของไปขึ้นบ้านเขานะครับ บูเนี่ยสำคัญมากเลยนะสำหรับ Yan นะ ครับ
To paint more is to see more.
เก็บตลอดนะครับ ก่อนที่จะเข้า team fight นะ เราจะได้แบบมี mana ใช้นะครับ เพราะว่ามีลด cooldown ครบ 40 ด้วยนะ เพิ่มจากมุรามาสะกับโอมิอาร์มก็บวกกับ buff ฟ้าอีก 20 ก็ครบ 40 แล้วครับ เป็น buff ที่จำเป็นมากๆเลยนะสำหรับ Yan ป่านะครับ นี่ไง เปิด ulti จังหวะนี้กระแทกไปแต่โดนจับ โอ้โห แย่ โอ้โห เอาได้ไหมเพื่อน สู้ๆ นี่ไง ซาต้าบิน ตัว damage เขาหาย3นะครับ จังหวะนี้นะถือว่าทำค่อนข้างดีเลย โอเคครับ ยังไงเพื่อนเขากำลังขึ้นบ้านอยู่ เดี๋ยวผมขอเอา buff แดงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีบไปเติมเลยนะ น่าจะจบได้แล้วนะฝั่งเขาตายไป3ตัวเลยนะครับ มีหน้าคนนี้อย่างตึงอ่ะ กำลังไปนะเพื่อน ใจเย็นๆ แข็งใจไว้ 2ตัว ตีบ้าน ฝืนตีบ้านอยู่ จังหวะนี้ไม่สนแล้วเปิด ulti วิ่งใส่เลย นี่ไงหวดซีเนียลล่วงไป1ตัว นี่ไงทุบอีก มาดิ มาดิ ตีบ้าน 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 สแต็กสีฟ้า ทุบบ้าน เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับ ป่าไม่ค่อยเข้า teamfight เลยนะครับ เกมนี้นะ โอ้โห ได้ที่5นะครับ ชนะ5ครั้งต่อเนื่องนะ ยกให้มีหน้าเข้าไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน